จดหมายที่เราเจอตรงทางที่ลงไปใต้ดินเลย เราค้นเจอสายไฟแรงสูงอาคารแล้ว ดูเหมือนว่าต้องมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างล่างนี้แน่ เราจะพยายามขุดลงไปในฐานอาคารเพื่อดูว่ามันคืออะไรกันแน่นะ มาครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราได้ดวงตาของร็อกซี่มาแล้วนะอัปเกรดได้เลยปั๊บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฝ่ายวัสดุและบริการบอกนี้เพื่ออัปเกรดตัวหุ่นยนต์ของคุณ ป๊บ ตึง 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 yes เป็นไงบ้างสำหรับตาใหม่ของนาย มันดูแปลกไปนิดนึง แต่ก็น่าจะปรับตัวได้อีกนานแหละ เออ ฉันมองอะไรแปลกไปเยอะเลย เหมือนมองสิ่งของผ่านกำแพงได้ จริงเหรอ ฉันไม่คิดว่าร็อกซี่จะมองผ่านได้ เฮ้ นี่มันตาของร็อกซี่เหรอ ใช่แล้ว ฉันได้มันมาตอนอุบัติเหตุน่ะ ที่ร็อกซี่เวย์ แล้วเธอเป็นไงบ้าง นายก็รู้ไม่มีใครหยุดเธอได้อยู่แล้ว เกเกอรี่ ฉันมีข่าวดี ตอนนี้ใกล้จะ6 โมงแล้ว และดูเหมือนว่าเธอจะปลอดภัยถ้าไปที่ทางออก เร็วเถอะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ daycare นั้นจะมา สวยแล้วไง มาพอดีเลย เฮ้ยเฮ้ยเราเหลือเวลาอีกแค่10 นาทีเท่านั้น ดวงตานี่มันสุดยอดไปเลย ฉันเห็นทั้งสี แล้วก็สิ่งของที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่มีอะไรที่อยู่นอกเหนือจากสายตาฉันได้ เราจะต้องหาทางขึ้นไปข้างบน โอเค รีบไปที่พิซซ่าเพล็กก่อน6 โมงเช้า ประตูทางออกกำลังเปิดออกอยู่ งั้นคงมีทางเดียวที่จะไปได้ ก็คงจะเป็นลิฟต์นี้แหละเฮ้ยโอ้โห ผ่านไป1 นาทีแล้ว เร็วหน่อย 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 ปิดฮึบเฟรดดี้ เฟรดดี้ ฉันกลัวเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเจ้าน่าจะมาหาฉันแล้วหรือเปล่า ไม่เป็นไร ถ้านายมีฉันนายจะปลอดภัย เร็วหน่อยสิ เร็วหน่อยสิ โอ้โห เรามองเห็นของหมดเลยอะของต่างๆ แสดงว่าหลังจากนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะมาค้นหาอะไรในพื้นที่นี้เนี่ยก็น่าจะเจอหมดเลยแน่นอนอ๋อไปทางไหนต่อเนี่ย ทางที่จะไปลิฟต์ ทางที่จะไปลิฟต์ โอเค โอเค เดี๋ยวเราผ่านทางพิซซ่าเพล็กฝั่งนี้ไปนะคะ โอเค เจอลิฟต์แล้วด่วนด่วนด่วน ฉันเจอเด็กไม่ดีเข้าแล้ว ไม่ได้นะ ต้องรีบไป เฮ้ย นี่ฉันเวเนสซ่านะหนุ่มน้อยจะรีบไปไหนกันล่ะ ดูเหมือนว่าประตูจะเปิดแล้วถ้ารู้เวลาไปหรือเปล่า หรือว่าเธอวางแผนที่จะอยู่ที่นี่ หางานที่นี่หรือเปล่านะทำไมถึงไม่ลองมาเป็นการ์ดแบบฉันดูล่ะ เอาล่ะเกเกอรี่ ฉันมีของรางวัลให้เธอด้วย รับรองเลยว่าเธอต้องชอบ มาเจอฉันที่ Main Stage สิ Main Stage ไม่มีทางอะใครจะไปเจอเธอล่ะ นี่มันเป็นแค่คำลวง โอ้โหเหลือแค่3 นาที จะทันไหมเนี่ย เฟรดดี้ เร็ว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 ประตูลิฟต์เปิดด่วนเลย เฟรดดี้ เฟรดดี้นายอยู่ไหน เฟรดดี้ ฉันต้อง การนาย ฉันไปคนเดียวไม่ได้แน่ฉันต้องโดนจับ เฮ้ย ไอ้มูนมันมาแล้ว เด็กดื้อถึงเวลานอน ไม่จริงนะ ไม่จริง เปิดประตู อยู่ไหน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 ได้ยังไงแล้วไอ้มูนมา ไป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 ออกจากที่นี่กัน yes เฟรดดี้แล้วประตูเปิดแล้วรีบออกไปเถอะ ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกนะ ทำไมล่ะนายทำได้ เราหาที่ซ่อนให้นายได้นะ เฮ้ยนายก็รู้ฉันขอโทษที ถ้าเกิดว่าฉันอยู่ห่างจากที่ชาร์จนั่นละก็ แค่1 ชั่วโมงฉันก็เครื่องดับแล้ว เครื่องมันถูกดีไซน์มาแบบนั้น นายควรไปจากที่นี่และอย่ากลับมาอีก ที่นี่คือที่ของฉัน ฉันจะคิดถึงนาย เข้าใจไหม ไม่นะเฟรดดี้ไม่ แล้วถ้าเกิดว่าฉันออกไปทุกอย่างมันจะเปลี่ยนเหรอ ทุกคนก็ยังคงหายไปเหมือนเดิมใช่ไหม ฉันก็คงคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่เอาอะ โอ้ my god ตอนนี้เราต้องเลือกแล้วนะคะว่าเราจะทำยังไงดี ระหว่างอยู่ที่นี่กับเฟรดดี้ ออกไปจากที่นี่ หรือว่าเราจะไปหาแวนนี่ ตัวเลือกทุกตัวเนี่ยมีความหมายหมดนะคะ เฟรดดี้บอกว่าถ้าเกิดเราอยู่เนี่ย เรายังสามารถที่จะค้นหาของบางอย่างได้ มีเรื่องลับๆในพิซซ่าเพล็กอีกเยอะมากๆ ซึ่งเราจะต้องหาคำตอบด้วยตัวเองเฮ้ยหวังว่าทางเลือกของฉันจะเป็นทางเลือกที่ถูก เอาละถ้าอย่างนั้นแป้งจะทำการเลือกทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ครั้งแรกของเราจะเลือกเป็นแวนนี่ก่อนแล้วกัน แป้งคิดว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้เนี่ยต้องกุมความลับอะไรไว้อย่างแน่นอน ไปเลย แวนนี่ เฟรดดี้จำได้ไหมว่าเราเจอที่ซ่อนของเธอ ในเฟเซอร์แบรสนายจำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไปจับเธอตอนที่เธอคิดว่าฉันหนีออกไปแล้วล่ะ นั่นก็เป็นความคิดที่ดีนี่ เอาละเฟรดดี้ ตอนนี้เฟรดดี้เหมือนกับว่าจะต่อสู้กับพวกคุณ เฮ้ย อย่าเข้ามานะเฟรดมันเราจับตัวมันได้แล้วโอ้เฟรดดี้ที่น่าสงสารเจอนี่หน่อยเป็นไงเฮ้ยไม่อ๋อไม่เฟรดดี้แกก็รีบหนีไป ฉันจะจัดการมัน โอ้โห โอ้โห เฮ้ยดูเหมือนแผนของเราจะไม่ได้ผลแวนนี่มันรู้ทุกอย่างเลย และตอนนี้เขาพยายามที่จะตามหาฉัน เฟรดดี้ตายไปแล้ว เฟรดดี้โดนขยำหมดเลยอะ รีบไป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  oh my god ตรงนั้นมีร็อกซี่ แอบแอบแอบไปทางไหนต่อดี ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแผงควบคุมทั้งหมดนะคะ มีประตู โอเคว้าย หยุดก่อนนะอีกเจ้าหุ่นบ้าเอ้ยหันมาสิแกหันมาโอ้ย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 อยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีประตูแล้วเหรออ๋อ นี่ไงเจอแล้วทางที่จะไปข้างบน ว้าว ฮัลโหลฮัลโหลนี่ฉันเฟรดดี้นะ ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณแล้ว โอเค รีบไปที่ห้อง Security
ฮะ
และจากนั้นกดปุ่มเลย
โอเค
โอเค ฉันจะพยายาม